วันนี้ขอนำเสนอเมนูที่สูตรถูกส่งตรงมาจากเมืองจีนกับเมนูหมูสับสามรสผัดมันฝรั่ง ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปรับชมกันได้เลย มาแล้วบะหมี่ทำมือครับนูโดลสูตรต้นตำรับ เจ็ดสิบ ปีทำสดใหม่ทุกออเดอร์ไข่ไก่เน้นๆเส้นเหนียวนุ่มไม่เหมือนใครรับรองความเด้งสู้ปากราคาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทส่งฟรีทั่วประเทศสนใจบะหมี่ทำมือทักมาที่เพจ เดอะแป๊ะสุน Official หรือกดมาที่ลิงก์ด้านล่างได้เลย และนี่คือวัตถุดิบทั้งหมดในการทำหมูสับสามรสผัดมันฝรั่งในวันนี้อันดับแรกก็ต้องมีหมูสับก่อนนะสามร้อยกรัมแล้วก็มีเหล้าจีนหนึ่งช้อนโต๊ะน้ำมันหอยสองช้อนโต๊ะซีอิ๊วขาวสองช้อนโต๊ะมีต้นหอมไว้แต่งหน้าแต่งตากันหน่อยมีน้ำตาลทรายสักครึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็มีพริกจินดาแดงตามชอบนะกระเทียมตามชอบมีแป้งมันสักหนึ่งช้อนโต๊ะงาขาวสักหนึ่งช้อนโต๊ะตามไปด้วยซีอิ๊วดำแต่งสีแล้วก็พริกไทยนิดหน่อยและที่ขาดไม่ได้คือมันฝรั่งวัตถุดิบก็มีเท่านี้ถ้าพร้อมกันแล้วเราก็ไปลงมือทำกันลุย อุปกรณ์พร้อม คนไม่พร้อมเฮ้ยพร้อมพร้อมดิเอาละ
โอ้โหแล้วสูตรนี้ได้มาจากเมืองจีนเลยเหรอไปเที่ยวตอนไหนเนี่ยลูกไม่รู้เลยอ่ะ
อืม เอา คืออย่างนี้คุณผู้ชมผมไม่ได้ไปเมืองจีนหรอกคืออย่างนี้เตี่ยผมอะสมัยผมเด็กๆอะนะเล็กๆอะเตี่ยผมไปเที่ยวเมืองจีนแล้วเขาก็ไปเห็นเมนูนี้ไงแล้วเขาก็เอามาทำให้ลูกกินแล้วลูกกินแล้วก็ชอบไงพอลูกชอบก็ต้องมาทำให้ลูกกินอีกทีนึงเป็นไงส่งต่อความอร่อยเตี่ยผมบอกแกะสูตรมาจากเมืองจีนเลยนะแต่ผมก็ไม่รู้มันร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมแต่ผมกินแล้วอร่อยอะชอบเลยแล้วก็ทำกินมาเรื่อยๆแล้วก็มาทำให้ลูกกินเอาละวันเนี้ยรับรองว่าอร่อยแน่นอนแล้วเมืองไทยผมไม่เห็นมีใครมีอ่ะเนาะไม่เคยเห็นมีใครทำแล้วก็ไม่เห็นมีใครขายก็เลยอ่ะทำให้ดูกันสักหน่อยเอาละพร้อมหรือยังถ้าพร้อมแล้วอันดับแรก เราก็ต้องมาปอกมันฝรั่งกันก่อนนะนี่ปอกมันฝรั่งนะครับมันฝรั่งเนี่ยอันตรายนะเวลาเราจะปอกเนี่ย <laughs> มันคมเอาละนี่ นี่เห็นไหมคุณผู้ชมนี่เราก็ปอกมันฝรั่งก่อนนี่เห็นไหมนี่อันดับแรกเราปอกมันมันฝรั่งก่อนนะนี่อย่างนี้เลยลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดง่ายง่ายๆครับไม่มีอะไรวันนี้เราจะใช้มันฝรั่งสักประมาณลูกครึ่งก่อนเนาะดูดูดูหน้าดูตาเขาก่อนถ้ารู้สึกว่าเขาน้อยไปเดี๋ยวเราก็ใส่เพิ่มได้นะครับแต่เดี๋ยวเราจะปอกสักประมาณลูกครึ่งเนาะเอาละ โอเคเอาอย่างนี้เดี๋ยวมันจะเสียเวลาเดี๋ยวผมปอกมันฝรั่งแล้วก็นำไปล้างก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาดูตอนต่อไปนะครับนะโอ้โหเอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวอย่างที่บอกนะเราใช้สักสองลูกก่อนนะครับเอาละ ก็เป็นอันเรียบร้อยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะเดี๋ยวผม ให้ทีมงานผมเอาไปล้างก่อน
เอ้ยนี่เรามีทีมงานแล้วเหรอเนี่ย
<laughs> มีเมียผมเองแม่ครับล้างมันฝรั่งให้หน่อยนะครับโอ้โหเป็นไงใช้ทีมงานเอาละเนี่ยระหว่างที่ทีมงานระหว่างที่ทีมงานนะไปล้างมันฝรั่งผมก็อันนี้เราก็มาเตรียมอย่างอื่นต่อนะครับ อ่าเอาเปลือกทิ้งนะวันนี้ใช้แค่สองลูกพอหรือว่าถ้าชอบก็จะใส่เยอะๆก็ได้นะครับตามชอบเลยมันฝรั่งนี่ไม่มีอะไรตามชอบเอาละ เก็บอุปกรณ์วางไว้อันนี้เราก็มา นี่เลย ซอยกระเทียมก่อนนะครับซอยกระเทียมก่อนเนาะนี่ ซอยกระเทียม กดเขาอย่างนี้นะครับเพราะว่าไม่อยากจะตบไง ตบแล้วมันดังขนาดที่ใช้ยังเป็นกระเทียมจีนเลยนะเนี่ย <laughs> กระเทียมจีนเขาจะลูกใหญ่นะครับเนื้อเยอะ แต่ว่ากระเทียมไทยจะหอมกว่าแต่นี่มันเป็นเมนูจีนไงแล้วก็ต้องใช้กระเทียมจีนเอาละแล้วเราก็มาซอย นะครับ อืมซอยกระเทียมนะครับนี่ ให้ แหลกสักหน่อยหนึ่งแต่ก็ไม่ต้องแหลกมากนะครับให้เราพอได้เนื้อกระเทียม กระเทียมแหลกแล้วเราก็ พักเขาไว้ อย่างที่บอกนะครับเมนูผัดเนี่ย เวลาทำมันง่ายครับผมแต่เวลาเตรียมอ่ะมันใช้เวลานิดนึงนะครับนิดนึง เอาละกระเทียมแล้วทีนี้เราก็พริก พริกเนี่ยตามชอบเลยนะครับชอบเยอะใส่เยอะชอบน้อยใส่น้อยแต่พริกเนี่ยผมจะหั่นให้เขาเป็นท่อนๆนะเป็นแบบ ประมาณนี้นี่ประมาณนี้ นี่ประมาณนี้นะครับหั่นให้เป็นแบบนี้นะนี่ประมาณนี้ เราจะไม่ไม่ให้เขาแหลกนะครับให้เขาเป็นแว่นๆเม็ดๆอย่างเงี้ยชอบเยอะใส่เยอะ ชอบน้อยใส่น้อยนะครับแต่ต้องมีหน่อยหนึ่งนะเพื่อว่าเพิ่มอรรถรสมันไงเพราะว่าผมบอกแล้วว่าสามรสมันก็จะมีรสชาติเข้มหวานแล้วก็มีเผ็ดนะครับนี่ประมาณนี้เลยได้ไหมได้ไหมตากล้องพอไหวไหม
พอพอแล้ว
พอแล้วเนาะ อ่าพอแล้วพอแล้วแหม ตากล้องผมเขา แต่จริงๆส่วนของคนจีนบางทีเขาก็ไม่ได้กินเผ็ดมากนะครับแต่ว่ามีรสชาติเผ็ดติดๆไว้กระเทียมแล้วพริกแล้วอ้าวมันฝรั่งมันฝรั่งไปไหน โอ้โหขอบคุณครับนี่ทีนี้ก็มันฝรั่งนะครับนี่เราก็มาหั่นเขานี่มันฝรั่ง ปึ๊บนี่มันฝรั่งเนี่ยเราก็จะหั่นเป็นเต๋านะอย่างนี้ประมาณนี้ปึ๊บ เนี่ยครับประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นี่ดูนะ อืม นี่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ ผ่าครึ่งเขาหน่อยไป ประมาณนี้ปึ๊บ นี่ นี่ อันนี้ไม่ต้องละอันนี้มันเล็ก นี่นะครับประมาณนี้ปึ๊บนี่เราก็มาหั่นให้ครับเป็นเต๋าเต๋าแบบนี้นี่ เพราะว่าถ้าใหญ่เกินไปนะครับ เดี๋ยวมันสุกยากมันสุกยากนะมันฝรั่งเนี่ย นี่ประมาณนี้นะครับเห็นไหมนี่ลูกเดียวนะเอ้ยครึ่งลูกเองยังเยอะแล้วเลยใช่ไหมครับอ่านี่ครึ่งลูกเอาอีกสักครึ่งลูกเอาอีกสักลูกอีกครึ่งลูกแต่แต่ลูกชายผมก็ชอบกินมันฝรั่งนะ อีกสักครึ่งลูกแล้วกันเนาะอืมอีกสักครึ่งลูกเอ้ย มันดูดอือหือ นี่แล้วเราก็มาหั่นเป็น นี่นะครับประมาณสักเซนหนึ่งอย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ยเขาไม่หนาไปลูกเขาไม่ใหญ่มากก็ไม่ต้องผ่าละถ้าลูกเขาใหญ่เราก็ผ่าเนาะอันนี้เราไม่ใหญ่ไม่ใหญ่เราก็หั่นเขาได้เลยเป็นเต๋าเต๋าแบบนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วมันฝรั่งก็หั่นแล้วกระเทียมเราก็หั่นแล้วนะครับพริกก็หั่นแล้วเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็ไปลงมือทำขั้นตอนต่อไปกันได้เลยเราเตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วเราก็มาลงมือทำกันเลยอันดับแรกจุดไฟ เติมน้ำมันลงไปนะครับเพราะเดี๋ยวเราจะผัดมันฝรั่งก่อนนี่น้ำมันไม่ต้องเยอะนะครับเล็กน้อยสัก สองถึงสาม ช้อนโต๊ะนี่ อันนี้เนื่องด้วยกระทะมันแบนเนาะเราก็ใส่ไปอีกสักหน่อยนึงเอาละแล้วก็รอให้น้ำมันร้อนนะครับแล้วเราก็ใส่มันฝรั่งตรงนี้ลงไปผัดเขาก่อนนะนี่อันดับแรกเขาต้องทำอย่างนี้นี่คุณผู้ชมเวลาเราทำอาหารเนี่ย บางทีว่าเติมซอสเติมน้ำตาลเท่าไหร่อ่ะมันไม่จำเป็นนะครับเพราะว่าไม่ใช่ไม่จำเป็นว่าไม่ต้องใส่นะมันต้องใส่นะครับแต่ว่าแล้วแต่ไงแล้วแต่คนผู้ชมเนี่ยคุณผู้ชมอ่ะชอบรสชาติไหนแต่สิ่งที่ผมอยากให้รู้คือถ้าจะทำเมนูนี้อันดับแรกต้องผัด มันฝรั่งก่อนอันดับต่อไปถึงจะผัดอย่างอื่นตามมาอยากให้รู้ตรงนี้นะครับส่วนรสชาติไปปรุงเอาตามชอบนะครับมันไม่ได้กำหนดกฎเกณฑ์หรอกว่าอยากจะใส่อันนี้เท่าไหร่บางคนคอมเมนต์มาถามผมว่า อันนี้ใส่เท่าไหร่อันนี้ใส่เท่าไหร่ทำไมไม่บอกคือผมไม่อยากจะบอกให้ละเอียดไปกว่านั้นเพราะว่า คุณผู้ชมอาจจะได้ไม่ไม่ชอบเหมือนผมก็ได้โอเคนะเข้าใจตรงกันนะครับเอาละน้ำมันเนี่ยผมคุยถ่วงเวลาไปงั้นเนี่ยให้น้ำมันมันร้อนนะครับอ๋อลืมบอกอีกเรื่องนึงหลังจากอาทิตย์นี้จะเป็นวีคของเทศกาลกินเจเดี๋ยวเราจะทำเมนูเจกันให้ดูเอาสัก สองสาม เมนูเจเนาะโอเคนะครับเอาละ น้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะครับเราก็นำ มันฝรั่งตรงนี้ลงไปผัดได้เลย อือหือ วิธีเราจะดูว่ามันฝรั่งเนี่ยสุกแล้วหรือยังนะครับเราดูว่าเขาใส ถ้าเขาใสแสดงว่าเขาสุกแล้วนะครับเนี่ยเพราะนั้นเราผัดมันฝรั่งก่อนนะครับเพราะว่ามันฝรั่งเขาต้องใช้เวลานิดนึงเห็นไหมผมถึงบอกว่าอย่าหั่นเต๋าใหญ่ไงถ้าหั่นเต๋าใหญ่มันจะสุกยากแต่ก้องเมนูนี้เคยกินหรือยัง
โอ้ยังไม่เคยกินก็ไม่เคยไปประเทศจีนเหมือนกันเนี่ย
<laughs> เอา
จะกินได้ไง
เนี่ยแหละนี่แหละจะถูกส่งผ่านต่อ ทางวัฒนธรรมการกินให้นะนะเนี่ยเห็นไหมกงก็ทำอันนี้ให้พ่อกินเดี๋ยวพ่อก็ทำให้ซันกินเห็นไหม นี่เริ่มจะใสขึ้นแล้วนะครับแต่ยังใสไม่ทั่วนะเนี่ยเราก็คอยคอยคนเข้าไปเดี๋ยวเขาจะไหม้นะครับนี่เริ่มใสแล้วนะสังเกตดูได้นะครับว่าเวลาที่เราใส่ลงไปทีแรกเนี่ยเวลาเราคนเขาเนี่ย ตัวมันฝรั่งมันจะไปชนกับกระทะดังก๊กกักก๊กกักนะแต่ถ้าพอเขาเริ่มที่จะได้ที่ละมันก็จะนิ่มลงเสียงก๊กกักก๊กกักที่ชนกับกระทะมันจะเงียบลงไปไม่ค่อยมีเสียงละแต่แรกจะเสียงดังใช่เพราะว่ามันฝรั่งเขาค่อนข้างจะแน่นนะครับเนื้อเขาจะแน่น อืม เอามาทานแบบไม่ต้องมีข้าวก็ได้นะครับเพราะว่ามันฝรั่งเนี่ยเขาจะให้คาร์โบที่เพียบพร้อมอยู่แล้วถึงตรงนี้แล้วนะครับ เริ่มใสละเริ่มสุกละเราก็เอาเขาขึ้นนะครับดับไฟ เราก็เอาเขาขึ้นอืมพักเขาไว้ อืมพักไว้พักไว้น้ำมันตรงนี้อ่ะพักไว้ถ้า ถ้ามันเยอะเราก็เทออกหน่อยหนึ่งได้นะครับนิดนึง โอเคไม่เยอะเกินไปเราก็จุดไฟ นี่ ขั้นตอนสำคัญมาแล้วขั้นตอนแสบจมูกมาแล้วกระเทียม พริกพร้อม
ตากล้องไม่พร้อมตากล้องถอยละตากล้องถอยละ
แต่ตะกล้องตะกล้องถอยเลยเอาละครับอุ้ยแต่พ่ออยู่ใต้ลมมาดิพ่อได้รับเต็มเต็มมาดิเอาละร้อนละอือหือ เจียวให้กระเทียมเหลือง หอมเนี่ยคุณผู้ชมหอมเลยหอมกระเทียมเลยนะครับนี่เจียวให้เขามีกลิ่นหอมเลยนะครับนี่เป็นไง
มาละมาละมาละ
<laughs> เป็นไง
โอ้ยลมเปลี่ยนทิศด้วยเนี่ยโอ้ย
แหมพระเจ้าเข้าข้างไงพอเริ่มใส่พริกกระเทียมลงไปลมมันไปทางตากล้องแล้วเว้ยกลิ่นพริกก็เริ่มตามกระเทียมมาแล้วนะครับเริ่มฉุนละเริ่มฉุนแล้ว เอาละ <laughs> กระเทียมก็เริ่มเหลืองนะครับอันนี้ถ้าใครไม่ชอบเผ็ดก็ใส่เม็ดสองเม็ดก็ได้ครับพอมีสีสันนะ แต่ถ้าใครชอบให้มันมีรสจัดจ้านหน่อยก็ใส่ใส่มากหน่อยได้อันนี้แล้วแต่ชอบนะครับเอาละกระเทียมเริ่มเหลืองแล้วเราก็นำหมูสับตรงนี้นะครับที่เตรียมไว้ประมาณสามร้อยกรัมใส่ลงไปได้เลยนะ อืม ใส่หมูสับลงไปได้เลยนะครับถึงตรงนี้นะครับผมมักที่จะชอบพรมน้ำเขาสักเล็กน้อยนะครับนี่เล็กเล็กน้อย พรมน้ำเขาสักเล็กน้อยนะครับแล้วเราก็คนให้หมูสุกนะครับนี่จังหวะที่หมูใกล้จะสุกเนี่ย เราเติมเครื่องปรุงได้เลยอันดับแรก ฮ่าเหล้าจีนต้องมาอาหารจีนต้องมีเหล้าจีนนะเพื่อความหอม เหล้าจีนจะหอมๆหน่อยนะครับแล้วก็ตามด้วย นี่เลยน้ำมันหอยสักหนึ่งช้อนอ่าสองช้อนนะวันนี้วันนี้สองช้อนเอาละใส่ลงไปได้เลยนะครับตามด้วยซีอิ๊วขาวสองช้อนโต๊ะ อืม แล้วเราก็ทำการคลุกเคล้าเขานะครับนี่หมูที่มันยังเป็นก้อนๆเราก็กดกดกดให้แหลกนะครับนะ
ให้พ่ออันนี้สงสัยมานานแล้ว ถ้าสมมติเนี่ยเราใส่
<laughs> ใส่ จุด
สมมติเราใส่เหล้าไทยนี่เมาไหม
โอ้ใส่เหล้าไทยคือเหล้าไทยมันก็แอลกอฮอล์มันจะแต่แต่จริงๆถ้าใส่เหล้าไทยมันไม่ได้ไม่ได้มีผลนะเพราะว่าแอลกอฮอล์เมื่อโดนความร้อนนะกลิ่นมันจะออกหมดเลยนะครับเอาละ เดี๋ยวนะนี่จะชวนคุยได้ไหมอันนี้ซีอิ๊วดำนะครับดำเฉยๆนะเติมสีเขาสักเล็กน้อยนะครับเพื่อให้เขามีสีสันขึ้นมาสักเล็กน้อยนะครับนี่แล้วก็มีกลิ่นหอมขึ้นมาด้วยตามด้วย น้ำตาลสักหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับนี่ผมบอกแล้วสามรสไงมีรสเค็ม แล้วก็มีรส หวานแล้วก็มีรสเผ็ด เอาล่ะคุณผู้ชมทั่วแล้วนะงาขาวคั่วเนี่ยถ้ามีก็ใส่นะครับไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้แล้วใครก็บอกว่าถ้าไม่มีเหล้าจีนก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับอันนี้คือเราก็เติมให้มันอรรถรสมันได้ไงโอ้
ถ้าใครจะใส่เหล้าไทยนี่ได้ไหม
ก็ได้อยากใส่เหล้าไทยก็ได้สากงสาเกน่าจะได้ มัน <laughs> ก็จะเป็นแบบที่จริงอาหารน่ะใส่ได้หมดนะครับถ้าอยากจะใส่มันไม่ผิดหรอกนะครับโอเคอย่าชวนคุยได้ไหมเอาละถึงตอนนี้เราก็นำน้ำเนี่ยนะครับ ใส่ในแป้งมันสักเล็กน้อยที่เราเตรียมไว้แล้วก็ทำตรงนี้ว้าย ละลายน้ำแป้งมันเขาสักหน่อยนะครับ น้ำแป้งมันเราเตรียมไว้แล้วนะถึงตอนนี้เราก็ใส่พระเอกของเรื่องไปเลยนั่นคือมันฝรั่ง ปาบลงไปเอาละแล้วเราก็ทำการ คลุกเคล้าเขาอย่างเบามือนะครับ คุณผู้ชมเป็นไงอ่ะเป็นไงอ่ะหน้าตาเป็นไงอ่ะดูจีนเลยไหมลูก ดูจีนเลยไหม
ดูจริงขึ้นมาเลย
อ่าดูจีนขึ้นมาเลยนะครับถ้ารู้สึกว่ามันแห้งนะคุณผู้ชม เราสามารถที่จะ หยอดน้ำลงไปได้เล็กน้อยแบบบางคนชอบมีน้ำไงไว้ไว้ราดข้าวแล้วก็ใส่ได้สักนิดหน่อย โอเค นะครับนิดนึงนิดนึง โอเคตอนนี้เขาเริ่มเดือดแล้วนะครับ นี่เลยน้ำแป้งมาตรงนี้ช้อนหนึ่งที่เราเตรียมไว้ เราก็ทำการ เอายังนี่แหละมันจะอร่อยตรงนี้นะ แหมนี่ แล้วเราก็ทำการนี่เห็นไหมเขาก็จะเป็นหนืดๆขึ้นมาเลย อืมถึงตรงนี้เราใส่ต้นหอมที่เราเตรียมไว้นะครับสักเล็กน้อยเพิ่มสีสันลงไปเอาละคลุกเคล้าเขาอีกครั้งหนึ่งเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปจัดจานกันว้าว เสร็จเรียบร้อยแล้วกับหมูสับสามรสผัดมันฝรั่งนี่คุณผู้ชมคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมไม่อยากจะเดือดร้อนนะอย่าริจะทำเมนูนี้นะเพราะว่าทำไปแล้วเนี่ย ลูกๆที่บ้านจะชอบมากแล้วมันก็จะเดือดร้อนคุณไงว่าคุณเนี่ยต้องทำให้เขาทานบ่อยๆเพราะมันไม่มีที่ไหนทำขายเข้าใจไหมมันไม่มีใครทำขายในประเทศไทยนี้เพราะฉะนั้น รสชาติมาเลยสิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นสิบตาเห็นไม่เท่าลงมือชิมอันดับแรก ชิมมันฝรั่งก่อน เนี่ยคุณผู้ชมถ้าถ้าชอบที่จะมีน้ำแบบ แบบเฉอะเฉอะแฉะนะก็ใส่น้ำเยอะได้นี่แล้วแต่ชอบนะครับเผื่อบางคนจะมาราดข้าวไงอืมเนี่ยมันฝรั่งกับ หมูสับสามรสนะลองดู อือหืออืม มีมันฝรั่งให้เคี้ยวมันฝรั่งยังเคี้ยวได้อยู่นะไม่เละไม่เละรับรองว่าไม่เละนะครับจะมี หวานนะครับแล้วก็มีเค็มแล้วก็ติดเผ็ดมามีสามรสครบเลยนะครับเนี่ย เมนูที่ <laughs> ตากล้องน้ำลายไหลน้ำลายไหลอืมเป็นเมนูที่ทานง่ายนะครับอร่อยด้วยกินกับข้าวนะโอ้โหแบบ สุดยอดอ่ะอยากให้ลองทำกันดูนะสูตรจากเมืองจีนเลยนะโอเคเอาละพูดไปก็เสียเวลากินข้าวดีกว่าสำหรับคลิปนี้ก็อายุวันโนสุขังพลังลาละจ้า